อ่ะสวัสดีครับวันนี้จะมาตีของ 11 นะครับ ตีที่เหลือจากรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วพี่ไปอยู่ดูคลิปย้อนหลังเนี่ย ก็ ตีไป6นะครับติด3ก็คือ1ใน2นะครับแล้วมันก็จะเหลือ4ชิ้นก็คือรองเท้าแหวน2วงแล้วก็กระบอกนะครับซึ่งตอนนี้เหลือแค่3นะครับเพราะว่า รองเท้าตีติดไปแล้วนะครับคือไม่ได้ตั้งใจตีด้วยวันนั้นนะคือคันนะพูดง่ายๆแต้มมันครบไง ก็มือคันนะครับก็เลย กดตีเล่นไปทีนึงนะครับก่อนนอนแล้วมันทะลึ่งติดนะครับ ทีเดียวทะลึ่งเสือกทะลึ่งติดให้ก็โชคดีไปนะครับก็เลยเหลือ3ชิ้นนะครับ อันนี้ก็ถอดก่อนแล้วกันนะครับถอดนะครับ ก็วันนี้ตีได้7ครั้ง มีหินวินกับของเนี่ยตีได้7ครั้ง มีอวยพรพอดีนะครับอวยพรวินตีได้แค่7ครั้งเท่านั้นคือ7ครั้งเนี่ยจะติดกี่ครั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะบางคนบอกว่าอยากรู้ว่าตีที่ไหนคือจริงๆก็ตีทุกที่รอบที่แล้วก็ไม่ตีตรงนี้ตรงนี้เอาวันนี้ตีตรงนี้เลยอ่ะ คือจริงๆมันจะตีตรงไหนก็ได้นะครับส่วนมากอ่ะที่พิมพ์มาในเพจถามกันเยอะมากเลยพี่มีสูตรตีบวกไหม คงบอกได้คำเดียวนะครับถ้าบอกว่าคำว่าสูตรตีบวกคือมึงซื้อหินกันแตกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เติมเงินแล้วหาหินกันแตกให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละสูตรตีบวกนะครับ เกมนี้ก็ธรรมดาครับ ถ้าไม่เติมเงินก็กันแตกกว่าจะได้แต่ละเม็ดก็ยากอยู่ครับก็ อยากได้บวกสูงๆก็ลงทุนอัดกันแตกนะครับจะได้ เขาเรียกอะไรชัวร์ 100% นะครับ ก็ เนี่ยเดี๋ยวมาตีให้ดูกันเลยทีนี้เหลือ3ชิ้นแล้ว แปรรูปนะครับแล้วก็เนี่ยเหลือ3ชิ้นนะครับ แต้มมีพอ3ชิ้น ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้น กดให้ดูเหมือนเดิม เอาแหวนก่อนเลย1 2 3ไม่ติดกระบอก กระบอกแหวนติดเฉยเลย ติดแล้วนะครับแหวน1วงนะครับ แหวน1วงนะครับ นี่ตีไปกี่ทีแล้วไม่รู้ เปลี่ยนกระบอกมั่ง เปลี่ยนแหวน ติดแล้วนะครับแหวน2วง แล้วก็บอกอันสุดท้ายครับติดแล้วครับ กูตีไปกี่ทีเอง <laughs> โคตรโชคดีเลย อ่ะติดครบทั้งตัวแล้วนะครับ เชี่ยมันง่ายไปเปล่าวะ ทำไมตัวกูไม่ติดอย่างนี้ ก็ตีไปทั้งหมด6ทีนะครับ6ทีนะครับ6ทีก็ติด1ใน2นะครับ1ใน2เหมือนเดิมนะครับ โอ้ยเพิ่ง3นาทีเองแล้วกูจะจบคลิปยังไงเนี่ย ก็โอเคนะครับ ตีติดครบทั้งตัวแล้วนะครับ ก็เซตบวก 11 ทั้งตัวนะครับ มาดู damage ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 460,000 นะครับ 1,000 นะครับ 155 นะครับ อันนี้ buff ธนูแล้วนะครับ พลังลบก็อยู่ที่ 2,119,600 นะครับ ก็คลิปความยาวเพิ่ง 4 นาทีเองอะ่ะ